หนีแล้วหนีแล้วกวน
มาแล้วทั้งตัวต้มเปรตปลาไหล
ฟันเข้ากล้องด้วย
เดี๋ยววันนี้พี่ๆเขาจะโชว์ทำปลาไหลต้มเปรตเหรอ
ไอเป็ด
<laughs> มึงเปรต
อะไร
ปลาไหลกี่ตัว
ไม่รู้ต้องไปดูอ่ะ
มาทำอะไร
ต้ม นะเอาเป็นๆนะ ถังไว้อ่ะไม่มี
เอาไซส์เนี่ย3 ตัว
ไม่ผมไปดู
ถ้าเล็กถ้ารุ่นเนี่ย4รุ่นเนี่ย
เฮ้ยมันไม่พอ
ก็ออกก่อนไม่พอมันพออยู่แล้วมันถึง300หรอก180 บาท
ออกไปก่อนเข้าใจไหม
แพง
ออกไปก่อนเข้าใจไหม
ตังไม่พอ
ก็ออกก่อนไม่พอ
ตังไม่พอ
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 ต้นหอม ใบมะขามมาด้วยนะ
ถ้ามีนะพี่ บางวันมันไม่มี
ใบเลื่อยด้วยนะ เอาใบเลื่อยด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็ต้นหอม ใบมะขามกระเทียม
ใบมะขามไม่รู้มีป่ะ
หอมแดงถ้าไม่มีเอา มะขามเปียก
เอามาทำอะไร
ใบข่อยไง
เอานี่เหรอต้นข่อย
ใช่
รูดไอ้หนังมันน่ะเหรอ
รูดเมือก
เมือก
เดี๋ยวมันต้องเสีย จับดูดิ
ยังซากเลยนี่
เจอใบข่อยเข้าไปไม่เหลือเมือก
กระดาษทรายเลย เบอร์ไหนเนี่ยกระดาษทราย
เบอร์0
เบอร์0เลย
หนักกว่าเบอร์0เบอร์100น้องๆเบอร์100
เพิ่มอีก
เท่าไหร่
50
50 บาท ค่าอะไรแคบหมูเนี่ยนะ แล้วน้ำพริกมันนะ ไม่ซื้อมันนะ
เอา ก็ชอบกินแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็ต้องมีน้ำพริกมันด้วยดิ
ไม่มี
เขาเรียกน้ำพริกอะไร
น้ำมันคนละร้าน
เหรอ
อันนี้มันกินได้เลยมันสำเร็จรูปมันปรุงรส มีไอเด็กเนี่ยโคตรขาว ไอเด็กตรวจอุณหภูมิ พี่ครับใส่เข้าไป รออะไร มะเขือ มีตัวใหญ่แบบว่าแต่มันใหญ่จัดอ่ะ
เกลือเหรอน็อกเกลือหน่อยก็
เกลือใส่ช่วยอะไร
ตายเลย
อ๋อ
เกลือกับน้ำแข็งไงน็อกเลยทีเดียวเลย
ทุบเลย
ไซส์กำลังดีเลย
ก็พอได้
ไอ้ปลาไหลเนี่ยมันกัดได้ไหม มันกัดไหม
ได้ ไม่กัดยาว
ไม่กัดใช่ไหม
อืม
นี่เราใส่เกลือไปนะฮะ
เดี๋ยวดราม่านะ
ทำไม มันแพ้เกลือเหรอ
พวกรักสัตว์เนี่ย หลับไม่ได้
อ๋อพอมันเจอเกลือแล้วมันจะดิ้นเงี้ยเหรอ
ลงไหมล่ะ ตัวเองอะ
เหรอ หนีแล้วหนีแล้ว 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 มันเค็มมันเหรอมันถึงได้ดิ้นเงี้ย
ขาดอากาศไม่มีน้ำแข็งใส่ต้องใส่น้ำแข็งที่เสร็จ ใกล้แล้ว หมดแรงแล้ว
เหรอ อ๋อ
มันก็แสบดีครับ
เหรอ
ใช่แล้ว
ผิวหนังมันก็แสบ
ไปแล้ว
แต่ไปถึงตายเหรอ
ถึงใส่เยอะๆนี่เกลือหมดเกลือน้อยเดียว
เหรอ เหรอ
มันก็จะคายเมือกมันออกแล้วคายออกแล้วเห็นไหมเมือก
อ๋อ
เห็นไหมมันจะเมือกมัน
อ๋อเมื่ออย่างเงี้ยเหรอ เหรอ เพิ่งรู้นะ อืม
ได้
มันเมือก
โลกสวยหลบไป เชฟใหญ่มาครับ
โอ้โหสวยมากเลยสีสันนะ เชฟใหญ่นะฮะ
ใหญ่
อุปกรณ์แม่งไม่ค่อยจะพร้อมอ่ะ
แต่แป๊บนึงผมบอก
นี่เราก็จะเด็ดใบหนาดลงไปนะฮะ
ใบหนาดไหน ใบคอย
ใบข่อยเหรอ
ใบหนาดไว้ไล่ผี ค่อยเด้อต้มปลาไหลใบข่อยเหรอ
ผมซื้อใหม่
อึบ
นี่
ช่วยอยู่แล้ว
การรูดปลาไหล เมือกขาวไง
ในโลก หากินของยากแล้ว ดูเมือก
ไหน
เมือกเนี่ย
โอ้ หลังจากเราใบข่อยรูดเรียบร้อยนะฮะ ตัวขาวเลยครับ ขาวหรือใสวะใสเนียนนะ
มะเขือเทศ ข่าตะไคร้ขิงเอ้ยขิงไม่มี ครับ วิธีการหอมแดงนะสำคัญมาก
เพื่ออะไรหอมแดง
หอมแดงไงครับ
เพื่ออะไร
น้ำซุปมันออกหวาน
นี่อันนี้เขารู้เขาพูดได้ ตอนนี้เราจะย่างนะฮะเพื่อให้หนังมันแตกนะฮะตามที่เชฟเขาบอกนะฮะ
เห็นไหมมันไล่เมือกมันนั่นน่ะ
อ๋อไล่เมือกด้วย
จากเมือกสักหน่อย
หอมเลยตอนนี้ ย่างนิดเดียวยังหอมอย่างนี้ ทำไมนะ
เอาแค่หนังแตกย่างไล่เมือกมัน
ใช่อันนี้ปะ
พอหนังแตกแล้วเราก็ออกเลยเหรอ
ใช่ ใช่ เราทำกับข้าวโบราณนะใช้ถ่าน มาแล้วทั้งตัวต้มเปรตปลาไหล เปลือบ นี่ รอสักพักทีนี้ ก็เห็นมันตัดนะพี่ แล้วเรามาสับตัวนี้เลยถ้าตัดแล้วเลือดมันออกมันจะคาวหนังเราย่างมาแล้ว เราย่างไว้ให้หนังมัน ยุ่ยไปแล้วแล้วก็ต้มงูเหลือมผมสับเป็น3ท่อนแล้ว
อ๋อเอาไปตับไปเหรอ
สับแล้ว เอา แล้วสับที่แรกมันจะคาว
เหรอ
เลือดมันอยู่ในท้องมันจะนี่ให้อันนี้ให้เลือดมันแข็งก่อนย่างเพื่อให้เลือดมันแข็ง
อืม
เลือดที่อยู่ในท้องมัน
กินน้ำก่อนก็ได้
ไป
นั่นไงกินนะ ควันเข้ากล้องด้วยยอด
หินญี่ปุ่นครับ
นะ
ต้องเผาก่อนแล้วก็
กลิ่นหอมเลย
ปลาไหลญี่ปุ่น
นะ
โอซาก้าโอซาก้า
เออ
ใช่
โอเค
หาได้ยาก
หาได้ยาก
สั่งน้ำเข้า
ฮอกไกโดฮอกไกโด
เยี่ยม มาจากเกาะเชจู
เชจูใช่ เชจูมันเกาหลี
รู้อยู่
ไอ้ต้องเกาต้อง ตัวญี่ปุ่นนะปลาไหลย่างอะไรเงี้ย
อืม
ทำเป็นนะไปทำ
ไฟฟ้า <coughs> ปลาไหลญี่ปุ่นแพงนะมึง
ใช่ ต้อง import เข้ามา
อันนี้ก็แพงนี่นี่ก็300นี่
อืม อิมพอร์ต
หม้อนี้ต้มเสร็จก็ประมาณสัก
400ครับ
1,000อ่ะ
ค่าเครื่องมง300
<laughs> เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวชิมก่อนต้องเติมน้ำปลาหรือไม่เติม แต่ใบมะขามเนี่ยรู้สึกว่าจะเปรี้ยวแล้วแหละ
เงียบเงียบ อืม
แล้วก็เอาพริก ป่นมาใส่ โอ้โหหม้อหนึ่งพอดีเลยเอ๊ะ
ยอด อืม300
พริกป่นมาเลยสิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดเลย
อะไรใคร
ปลาไหลครับผม ยอดสุดยอด
ไม่เอามาปั้นอีกแล้ว
เยี่ยม
มีแต่คนไม่กินปลาไหลมีแต่คนไม่กินปลาไหลมีแต่คนไม่กินปลาไหล ต้องซื้อปลานินมาย่างพิษลาดพริก
ขึ้นโต๊ะได้เลยครับ
ขึ้นโต๊ะด้วยนะ
นงนงนง
อร่อยครับ
เออ
เฮ้ย
มึงชิมก่อน
ไหนอ่ะ
โอ้ยชิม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 
ยังไม่เติมน้ำปลานะ
อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
เอ้ยได้ยัดเลย
ได้เดี๋ยวเออมันกินได้
ร้อนร้อน
โอ้โหตากเลยอ่ะ
ร้อน
โอ้โห
ช้อนกลางไงช้อนกลางหาช้อนกลางมา
แล้วเมื่อกี้บอกไม่กินปลาไหล
โอเค
ไปหา
ตายคนแรกเลย
โอเค
ช้อนกลางมา
โอเค
เออ
ช้อนกลาง
ดีๆเอ้า
เปิด
น้ำปลายังไม่ได้เติม
รอแป๊บนึง
น้ำปลาโอ้เติมอะไรกันวะ
เอาชิมก่อนดิ
บอกกินเร็วช้อนมาเร็ว ดีทุกคน
เป็นไง ขาดอะไรหรือพอดีแล้ว
เฮ้ย
กินดิ อร่อยไหม
พอดีว่ะ
อร่อยไหมลูกพี่
พอดีเหรอ
ใช่ใช่
กูจะไม่เติมน้ำปลาเลย
ฮะ
ไม่ต้องทำ
อ่ะ
เฮ้ยเก่งน้ำปลาไปคืนแล้วงั้นใส่แต่เกลือเมื่อกี้
เอาแล้ว
ได้ได้ได้ครับ
เอาเหรอ เอาเหรอ ยอดเลย
เฮ้ยอร่อยอร่อยพี่โลมา
ได้นะ
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเราหมดเว้ย
จริงเลย
นี่
ลองให้เมโลลองก่อน
ได้ผมว่าได้นะ
ยังไม่เติมน้ำปลานะเว้ย
ไม่คาวไม่อะไร
อีกสักท่อนไหมพี่
อืม
แต่ว่าได้
เอาไหมน้ำปลาไหม
ในโซนกลาง ทางนี้
ไม่เอานะ
ได้ไหมพี่โล
อูมามิ
เอาพี่ชิมน้ำเลย
เออ อูมามิอูมามิ
อูมามิ
ย่างหนังแตกหมดเลย
ออกเชจูเลย
อัน นั้นพริกนะพี่ไม่ใช่ปลาไหล
พริกเนี่ยเอาหัวมาแล้ว
โอ้หัวมา
โอ้โหสุดยอดแล้วผมดูดิ โคตรอะ
ใช่
นี่ใบมะขามอย่างเดียวถ้ามะนาวมันจะตัดไม่ถูกกัน
มะขามได้แล้ว
โอ้ยภูมิใจ
มะขาม
อะไรอะ
เฮ้ย
เก่งก่อไฟเก่งไม่พูด
กูเนี่ยทำ
เก่งก่อไฟเก่งยังไม่พูดเลย
พี่เป็นคน
เก่งก่อไฟยังไม่พูดเลย
กูด้วย
อร่อยไหมอร่อยอยู่ที่คนนี้นะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ย ไปซื้ออ่ะกูฆ่าเลยนะ
ผมก่อไฟ
โอ้ยพี่เชนต้องแบบถ่ายแบบว่า แบบเป็นๆอะแต่กลัว
เอาต้องเอาเนื้อด้วยเนี่ยเอา
กลัวเขาดราม่าไง
อืม
กลัวดราม่า
โอ้ตอนมันเริ่มเลยเนี่ย ยาวใหญ่
ทีด้วย
ถ้าผมทำนะผมโหดกว่านี้
ไข่ด้วย
ย่างแล้ว
เหรอ
ใช่
ใบข่อยหมดเป็นกำแล้วก็ย่างแล้ว
โอ้ตักมาโห ควันขโมง
เฮ้ยแก้วผมอะจานผมอะ
รสชาติ อาหารบ้านๆครับ
อาหารบ้านๆ
โอเค
แต่พ่อครัวขั้นเทพ ดูการชิม
อืม ถ้ามันไม่ทำมันก็กินได้อะ
ได้ ขาดกัญชา
สุดสุดสุดครับสุดสุด
เฮ้ย
เฮ้ย
มื้อนี้กับแก้มสุดครับ
เอาแบบ พี่เอาตักตัวขึ้นมาหน่อยดิ
มีอีกใบ
ตักตัวแบบตักตัวขึ้นมาหน่อยไม่ให้ในถ้วยพี่อ่ะตอนที่กำลังจะกินอ่ะแบบตักมา
เฮ้ยบอยแก้วเลย บอย
ตังเนี่ยเอามาเดี๋ยวตังให้มา
ตังมาได้
ไปกินมา
โอ้โห
ยาวไป
ไอ้บอย
โอ้โห
กินเหล้ามานะ
ไม่ได้เหรอ
กินมา 3 วันไอ้4
แก้ว
เนื้อหวานมากเลย
วัน 5 วัน
เนื้อหวานเนาะ
อ๋อ
เนี่ย
สุดจริงสุดจริง
ของแท้ของแท้
ยัง
จริง
กระดูกมันเหรอ
งานงอก
นี่ต้มงูเห่านะครับ
<laughs>
น้ำ
เหมือนตัว
น้ำซุป
เอาละ
ใหญ่ด้วยเมนูนี้สุดในซอยครับ
บอยนี่นะ
โอ้โหเดี๋ยวผมมันมีอยู่
อาจารย์พี่เคนไหน
อะไร
อ๋อ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เอาเลือดออกไหม เอาเลือดออกก่อน
เก่งเติมเบียร์หน่อยเว้ย
เดี๋ยวยังไม่ได้เอานั่นไปขึ้นเลย
กินอะไรกินเหล้าวะ
ไอ้อันไหน
ถูกหวยอยู่เดี๋ยวให้น้าเจนพอดีหมด
หมดยังอ่ะ
กี่ใบลอตเตอรี่
เนี่ย ร้านเนี่ยสิงห์ขวด
อ๋อ
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้โห
อ๋อ
ยอดสุดยอด
อืม
หนังแตกย่างแบบ ไม่ค่อยเป็นกลำ
เนื้อหวาน
ถ้าว่าต้องลดลงอีก
นะ หอมเลยหอมเลยหอมเลยเนี่ยหอม
เออผมชอบกินหอม
ต้นไม้ มันจะซึม
10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม
คนเล่นของอ่ะ
เอามาลุยทีนี้ลุยครับ
มาเดี๋ยวหนูถือให้
แน่นอนเลย ไปเวลา
มันตัวใหญ่เลย
ก็คือเวลากินมันไม่เหมือนต้มที่ผ่านมาไง
อ๋อ
มาก
มันดิบไงประมาณเนี้ยคือมันรู้ว่าเราไปคิดถึงปลาไหลด้วยแล้วก็เลยน้ำมันก็เลยนั่น
อันนี้มันยุ่ยแล้ว
ตะวันตี
คือมันกลมกล่อม
แต่อันนี้ย่าง
ใช่ไหมอ๋อมันย่างด้วย
กินกองไฟกับตำพริกดิ
ปลาย่างถ้าต้มโค้งต้มอะไรมันจะอร่อย
นี่ย่างให้
ไม่เราไม่ได้ทำสดไง
มันก็หนังมันเซ็ตอ่ะ
อืม
มันจะไม่ค่อยคาว
ครับเราย่างให้หนังมันแห้งหนังมันแตกปี
อ่า
ออกเลยแล้วก็เอามาใส่
ได้
มันจะไม่ขาว
แสดงว่าอร่อยนะเนี่ย
ผมว่า ไม่ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าไหนไส้อะไรเนื้ออร่อยมาก
เฮ้ยถ้าน้ำอร่อยก็ทุกอย่างอร่อยหมด
อืม
มันอยู่แค่นี้ครับเคล็ดลับ
แน่นอนเลย
สวยพี่
งับ
เนี่ย
อร่อยมากเนื้อหวานหวาน
สำคัญนะพี่โยเนี่ยอันนี้คืออร่อยเลย
อืมหื อ
ตัวชูรส
แน่นอนจริง
โอเคให้สองชิ้นเลยโอ้โหค่าเดินตลาดด้วย
เอาอะไรบ้างเนี่ย
กินเสร็จแล้วล้างจานด้วยนะ
อ๋อเก็บได้
พูดไม่ถูก
เฮ้ยผม มันหลังวันทั้งคืน
โอ้โห เด้งสู้ลิ้น
ได้ปะ
ยอดเลยสุดยอด
แต่
อันนี้ใส่เป็นๆไปเลยเหรอ
อืมเนื้อนิ่มอ่ะ
ย่างก่อน
ไม่
ย่างก่อนไง
อ๋
ตัวไปเลย
เกลือลงก่อน
อย่างหอมอยู่
มาปุ๊บล้างเกลือเสร็จใบข่อยลง
อืม อืม
ใบข่อยเสร็จแล้วย่างให้หนังแตก
เดี๋ยว น่า
แล้วก็ได้กิน
อืมเคล็ดลับ
เออหน่อยถ้าทำนี้ยังน่ากินอยู่
อืม
ถ้าผมทำนะ
อืม
แต่หนูเคยกินแบบที่เขาหั่นเป็นแบบเป็น
แม่งไข่เป็น
โอ้หั่นแล้วใส่เลยแม่งคาว
เป็นเป็น
อืม
กินไม่ได้หรอก
อันนั้นมันแกงที่ตาเต็กแกงนั่นหนูกินอยู่หนูเคยกินอยู่
อันนั้นต้องเอาไว้ผัด
อืม
ที่ใส่กล้วย
อันนั้นต้องผัด
เอาพี่
นะขนาดก็เปิดแล้วดีกว่า
ยัง
เอายังหน่อย
ถ้าแบบนั้นเอาไว้ผัดแต่ต้องรูดออกดีๆแต่ถ้าต้มแบบย่างนิด
ยอดว่าเก่ง
ไม่เก่งไม่ลองอ่ะ
เยี่ยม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 
อืม
ไปแล้ว
เดี๋ยวมากินปลาไหล
อ๋อเนี่ยวันนั้นไปเล่น ไปเล่นกับพี่ตู่มาได้ละเจ๊ตู่
เออ เอาไอ้นี่ไก่อุ้มอันนี้ไก่อุ้ม
อ๋อสนิทกัน
เราทำกินเองเราต้องทำแบบ
นะ
อืม
ให้มัน
อืมเต็มที่
เจี๊ยบ
ใช่
เต็มที่เต็มที่
เนี่ยพี่หนุ่ม
ใช่ครับ
อาหารป่า
ก็ไปเล่นด้วย
อืม
เจี๊ยบที่ทำยำอะไรอ่ะ
ทำ อย่างที่ร้านบางทีเรากินก็ไม่สนิทใจถ้าเราทำเองอ่ะเรารู้ว่าเรา
นั่นเป็นเพื่อนของไอ้โบน่ะ
อืม
เอามาแบบไหนมาล้างยังไงเอาเกลือ
บอยติดต่อให้พี่หนุ่มไป
พี่เจ
เขาไม่พูด
ว่า
ผมไปอันนี้นะ341
พูดดัง
บาท
อ้าวไม่ต้องไปรับเหรอ
ขอสดน้ำหน่อยนะ
อ๋อแล้วนั่งอยู่ร้านเจ๊เล่นกับน้องพักนึง
อ้าวเหรออ๋อ
ของพี่อ้อมอ่ะ
อ๋อ
เอาเบอร์พร้อมเพย์ส่งมาให้พี่
แล้วใส่อ๋อเก็บรถอ่ะ
เราพี่โอนให้
เก็บรถอ่ะ
เปล่านั่งกินกัน
ผมไฟหัวด้วย
อืม
ไปหาเครียด
เดี๋ยวเนาะ
ยอด จัดสวยไปเลยเต็มที่เลย คืออาหารป่าล้วน
ไก่บ้าน
ๆใช่
ไก่ใต้น้ำอะ
นั่งก่อนเฟิร์นมานอนนั่งก่อน
นะ
อ้าว
นั่งก่อนนั่งก่อนได้จ้ะ
ไก่ <laughs> อยากไก่ใต้น้ำอยู่
ไหนเด้เท่าไหร่
เออ
ได้อยู่นะ
ได้ได้
เฮ้ยเก็บโน้นให้เก่งไปเก็บใบหม่อนมาใส่เนี่ยใส่ใบหม่อน
ไม่อร่อยนะ เฮ้ยน้ำได้ป่ะพี่
ขั้นตอนมันเยอะไปหน่อยแค่นั้น
อืม
เฮ้ยสูตรนี้ได้
แท้ของแท้
มันดับคาวอ่ะ
แต่ถ้ามีใบกระแยงนะ เขาเรียกว่าผักกระแยงเอาใบกระแยงใส่สักนิดนึงอ่ะ
อืม
กลิ่นมาอีกแบบนึงเลย
ผักกระแยง
ผักกระแยงอ่ะตัดไปอีกแบบนึงเลยไม่ต้องใส่เยอะ
อ๋อ
ใส่เยอะมันฉุนเกิน
เง่งกองไว้กับตำพริก
นี่ก็ไม่ได้กินนานแล้วแต่ว่า รู้เลยว่าโอเคเลย10 คะแนนเต็ม
วางช้อนเลย
ไม่ว่า <laughs> อร่อยแน่
เฮ้ยผมว่าน้ำได้นะ
หม้อนี้300ยังสบาย
ใช่
มีอีกไหมเขาบอก
อืม
มีร้านอาหารอ่ะ
โอ้โหใส่ตายหมูเนี่ย
โอ้โหก็ต่างกันตั้งนานแล้ว
เฮ้ย ผมที่ไง
ผมมารยาทดีกิน
เดี๋ยว
นิด
น่า
เดี๋ยวเลิกถ่ายเมื่อไหร่อ่ะหมดเกลี้ยง
รอใช่ไหม
โอ้ยพูดเล่นโอ้โห
จะมากินตอนไหนวะเนี่ย
โอ้ยกินน้อยกินกับน้อยมาก
ย่างให้มันหดนิดนึงอ่ะ ดับคาวคาวอ่ะมันอยู่ที่หนังกับเลือดมันอ่ะ ทำไงให้เลือดมันแห้งหดตัวแล้วมันไม่กระจายไปใน
อืม
เนี่ยแต่บางคนเขาก็ชอบแบบว่าเขาใส่แบบ เขาไม่ได้ต้องทำอะไรเลยเขาไม่ย่างเลยเนี่ยเลือดมันก็จะคาวเงี้ยแต่ว่าบางกินมันบางทีกินแล้วมันจะมี คนที่ไม่ถนัดจริงๆมันกินไม่ได้หรอก
อืม
เอาจริง
ถ้าผมต้มมาผมใส่เป็นตัวเลย
คาว ปลาไหลสองตัวนั่นน่ะ
ผมมาแล้ว เดี๋ยวเอาผัดเผ็ดด้วยวันอาทิตย์เลยแล้วก็ต้มนี่อีกหน่อย
ได้ดีได้
บอกเด็กเก็บเลย เออ หาอะไรมาเพิ่มเป็นนกเป็นอะไรเดี๋ยว
ขั้น
อะไรยังไง หนักหนักยังวะ
มันขายดีขายดี
ฮะ
ถือว่าประสบความสำเร็จ
ประสบเหรอ
ใช่ <laughs> ปกติโอ้เรือบานเลยเททิ้งตลอด ใช่ใช่ใช่
อ่า
อืม
ตักน้ำมัน
อ่า
เอาพี่อ่ะ
พี่เคียนใส่น้ำยัง เฮ้ยพี่ตีด้วยน้ำยังเติมมั้ง
ใส่แล้ว
มีแล้วมีแล้วพอแล้ว
อย่างเดียวนะข้าวเลือดด้วย ถ้าอยากให้ดีนะ ไอ้ไซส์เล็กๆมาเลยได้มาสักโลนึงอ่ะ แล้วลองหั่นแผลผ่าท้องให้ดีนะ เอาค้อนทุบอ่ะตีตีตีแตกแล้วตากแดดเดียวนะใส่เกลือไม่ต้องไปใส่อะไรมากมายเลย เอาเกลือคลุกคลุกคลุกหน่อยตากให้แดดเดียวแล้วเอาไปทอดนะ เอา อร่อยกว่านี้อีก อร่อยกว่าต้มอีก จริง ปลาไหลแดดเดียวเนี่ยอร่อยกว่าต้ม ตากแดด แดดแรงๆเนี่ย แต่ต้องเอาพวก ค้อนไอ้ซากอ่ะไอ้ตีตีตีให้กระดูกหลังมันแตก เพราะกระดูกมันเขากระดูกเขามันมีน้อยอยู่แล้วเขากระดูกเขามันมีน้อยอยู่แล้วตีเขากระดูกเขามันมีน้อยอยู่แล้วตีแค่กระดูกสันหลังเขาแค่ถ้ามันแตกแบนออกปุ๊บเลย
อย่าเรียกเขาดิผมไม่กล้ากิน
เหรอจะหมดอยู่แล้วนี่
เด็กตัวมันนะ
เด็กตัวเหรอ
อะไรตาเอง ไม่ได้กินเธอนะ
คุณปลาไหล
แล้วตาก
แต่เขา
แดดเดียวนะ
แดกไม่ลง
นะ
เอาแดกตีนไปเอา <laughs> ส่งตีนไป
เฮ้ยเขา โอ้ เชี่ยเอ้ย
มึงซื้อมาสักสองตัวพรุ่งนี้เดี๋ยวกูจะตากให้ดู
เออ ไม่ไม่ไม่ อ่ารู้รู้โอ้ยมันแพงนะพี่ แม่งขายแพง
แล้วไม่ต้องทอดย่าง
อืมอืม
ต้องเอามาย่างไฟอ่อน
อืม
ย่างไฟอ่อนพอมันหดตัว ไม่ต้องให้มันแข็งนะแล้วไปกินนะ
ลงวันไหม
เออ แดดเดียวแล้วเอาไปย่างหรือว่าไปปิ้งอ่ะย่างให้แบบ พอหอมอ่ะ แล้วมานั่งแล้วมากินนะ ข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่าข้าวสวยเนี่ย ไม่ต้อง มีซอสมีอะไรเลยแค่ทาเกลืออย่างเดียวเนี่ย
ลงแล้ว
แล้วก็เอามาทอดสุดยอด
เราหมดแล้วโมโหกินเลย
เนื้อหวาน
อ๋อเนี่ยโอเคโอเคหวัดดีหวัดดี
เนี่ย
เออเจอกัน
กัน
กำลังดีกำลังดี
แม่มา แค่นั้น น้อยใจปะ
เอาใจรถอยู่ไหน
ยังมีเวลาไปนอนคิดอีกเหรอ
แกแล้ว <laughs> เออ
นี่แหละ
ก็เมาแล้วจะเอาเวลาไหนไปนอนคิดเนี่ย
เออ